สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนนะครับในช่อง YouTube DJA FM ลำพูนและช่อง YouTube ช่างเอ๋ลำพูนนะครับก็จะมาเจอกันเกือบทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มนะครับไปจนถึงตี 4 ตี 5นะครับสำหรับวันนี้จะพามาดูการซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดนะครับรุ่นสี Silver Black นะครับหรือว่าสีเงินดำเทาดำนะครับขนาด 5 kVA ใช้แรงดัน 48 โวลต์ครับ นี้ก็ได้รื้ออะไรออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นชุดพัดลมอะไรต่างๆนะครับ charger ตัวเซ็นเซอร์อะไรต่างๆนะครับ เป็นเครื่องแบบนี้นะครับอาการก็คือว่าไม่มีแรงดัน 220 ออกนะครับเครื่องมีปัญหาแจ้งโค้ดอะไรต่างๆเท่าที่ตรวจสอบนะครับก็จะมีด้าน DC to DC เสียนะครับ จะมีตัวที่ไม่ออกอาการนะครับก็คือดูแล้วปกตินะครับเหมือนจะไม่เสียแต่ช็อตด้านในนะครับแล้วก็บางตัวนะครับระเบิดแตกแบบนี้นะครับก็เกือบทุกตัวก็ได้แกะออกแล้วทำการล้างปริ้นล้างซิงค์อะไรให้ดูสะอาดนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่ทั้งหมดนะครับ อะไรที่ใช้นะครับก็จะเป็นของแท้ทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้เปลี่ยนไปทั้งหมด16ตัวนะครับค่อนข้างเยอะตัวหนึ่งก็แพงน่าดูเหมือนกันนะครับดูนะครับของเทียมเป็นแบบนี้นะครับนี่ ของเทียม นี่นะครับมันจะไม่มีขีดนะครับเบอร์เดียวกันเลยนะครับ IRFB นะครับ4110แต่ไม่มีขีดด้านหลังนะครับดูข้างในนะครับชิปข้างในมีแค่นี้นะครับส่วน ตัวของแท้นะครับนี่ชิปเต็มเลยนะครับด้านหลังก็มีขีดเหมือนกันครับใช้เบอร์เดียวกันนะครับ ดูของแท้ นี่นะครับของแท้จะเป็นแบบนี้นี่นะครับ นี่เบอร์เดียวกันนะครับ IRFB 4110 ดูของเทียมนะครับ IRFB 4110 เหมือนกันนะครับ ถ้าเอามาใช้นะครับถามว่าใช้ได้ไหมได้นะครับแต่ใช้ได้ไม่นานนะครับควรเปลี่ยนของที่ แพงมาหน่อยนะครับแล้วก็อยากจะใช้ทนๆนะครับใช้เต็มกำลังก็ต้องของแท้นะครับ ส่วนที่ทำให้ภาค DC to DC เสียก็จะเป็นด้านอินเวอร์เตอร์นะครับภาคอินเวอร์เตอร์ก็จะมี IGBT นะครับเบอร์นี้เลย เสียไปทั้งหมดนะครับ4ตัว 60H65 นะครับตัวนี้60 แอมป์นะครับ650 โวลต์ เสียไปทั้ง4ตัวนะครับแล้วก็มีตัว R ตัว C ไดโอด Zener ไดโอดด้านใต้นะครับเสีย นี่นะครับ เปลี่ยนมาแล้วนะครับเปลี่ยนมาแล้วเคยเปลี่ยนมาแล้วแต่เป็น Zener ไดโอดหรือว่าไดโอดแบบธรรมดานะครับนี่ แล้วก็ลามไปถึงจุดอื่นด้วยนะครับนี่นะครับจุดอื่นก็จะมีตัว R ตัว C นะครับ เป็นไดโอดแล้วก็ตัวนี้จะเป็น Zener ไดโอดนะครับ Zener ไดโอดทั้ง2ตัวเป็น18โวลต์นะครับ แล้วก็มีตัว R ที่เสื่อมด้วยนะครับไม่ได้เสียนะครับไม่ได้ขาดแต่เสื่อมค่าไม่ตรงตามเบอร์ที่บอกนะครับก็รอเปลี่ยนนะครับตามลำดับ ส่วน ตอนนี้นะครับก็ได้เปลี่ยน MOSFET ไปทั้งหมดแล้ว16ตัวนะครับเดี๋ยวก็จะทำการบักกีแล้วก็ตัดขาใช้น้ำยาล้างนะครับให้ดูสะอาดตา ดูโดยรวมนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแต่ถือว่าอาการหนักเหมือนกันนะครับที่เห็นครั้งแรกก็ใจอ่อนเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วนะครับผมก็ได้ประกอบ IGBT มีตัว Zener Diode 18 โวลต์นะครับไดโอด 1N4148 นะครับรวมไปถึงภาค boost นะครับ DC to DC ตรงโน้นนะครับก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้เสียบบอร์ด control นะครับรวมไปถึงหน้าจอ ตัวนี้จะพ่วงกับตัวนี้นะครับ จะมา test กันนะครับด้าน output ก็จะเป็นหลอดไฟนะครับในการ test ตอนนี้นะครับ จะจ่ายไฟเข้ามาที่ 48 โวลต์ 5 แอมป์ก่อนนะครับ เพื่อจะทำการ ลองดูว่าเครื่องทำงานได้ไหมนะครับ เปิดกันเลยนะครับตอนนี้จ่ายไฟเข้ามาแล้วที่จุดนี้นะครับ เปิดเครื่องนะครับ ผมได้ปิดเสียงไว้นะครับไม่ได้เปิดเสียงเตือน รอดูนะครับ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า มี soft start แล้วก็ มีไฟจ่ายออกแล้วนะครับ ATS ทำงานรวมไปถึงมีโหลดออกนะครับ กินกระแส DC อยู่ที่ 3.59 แอมป์นะครับ 4 แอมป์ 3 แอมป์ครึ่งนะ ที่ 47 โวลต์นะครับ เดี๋ยวรอดูสักครู่นะครับว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับ ดึงโหลด แค่ ไม่ถึง100นะครับไม่ถึง100วัตต์ เดี๋ยวลองกดดูก่อนนะครับ100วัตต์นะครับ นี่103วัตต์ครับ ผมจะลองเพิ่มโหลดนะครับ แต่คิดว่าคงไม่ถึงนะครับต้องเพิ่มกระแสด้าน switching ก่อนนะครับ ที่18แอมป์เลยแล้วกันนะครับ ที่ 50 โวลต์นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มโหลดนะครับ เพิ่มเข้าไปเป็น 300 วัตต์นะครับ ในโปรแกรมน่าจะตั้งสูงนะครับ เนื่องจากค่าของแบตเตอรี่ยังไม่เต็มนะครับ ไม่รู้ว่าตั้งค่าเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากเครื่องไฮบริดตัวนี้นะครับ สามารถดันไฟได้ถึง 57 โวลต์เลยทีเดียวนะครับ โค้ด 01 ขึ้นนะครับ มีการแจ้งเตือน ก็เพราะว่าผมยังไม่ได้ต่อ นี่นะครับ ยังไม่ได้ต่อพัดลม ครับ เดี๋ยวรอดูสักครู่หนึ่งนะครับ ว่า มันจะมีอาการอะไรหรือเปล่านะครับ ต้องรอดูอาการก่อน ตาก็ต้องสังเกตด้วยนะครับ ว่ามีควันมีอะไรออกหรือเปล่านะครับ จะได้รีบปิดเครื่องไวๆ หูก็ต้องฟังเสียงด้วยนะครับ ว่ามีเสียงอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับ ก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรนะครับ เดี๋ยวมาเทสกันหนักๆเลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากช่อง YouTube ช่องนี้ของผมด้วยนะครับ ชื่อว่าช่องช่างเอ๋ลำพูนนะครับ ค้นหาได้โดยเข้าไปที่รูปแว่นขยายนะครับ ค้นหาคำว่าช่างเอ๋ลำพูนนะครับ เจอแล้วก็คลิกเข้าไปด้านในนะครับ ก็กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เป็นกำลังใจให้ช่างเอด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ก็ได้ประกอบ ลงกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงรุ่นนะครับ รหัสเครื่องนี้นะครับ ท้าย 0049 นะครับ นี่นะครับ 049 เดี๋ยวผมจะใช้ switching ตัวนี้ ในการจ่ายไฟนะครับ switching ตัวนี้จ่ายได้ที่ 53.5 โวลต์ 50 แอมป์นะครับ switching เห็นตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ กระแสเยอะ ต่อแป๊บหนึ่งนะครับ ต่อ switching เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเสียบปลั๊ก switching นะครับ เสียบแล้ว switching ทำงานนะครับ พัดลมจะดังนิดนึงตอนสตาร์ท เดี๋ยวรอ switching สตาร์ทได้ที่ก่อนนะครับ เช็คกระแสนะครับ กระแสขณะที่ยังไม่ได้เปิดนะครับ ยังไม่ได้เปิดสวิตช์เครื่องอยู่ประมาณนี้นะครับ เปิดเครื่องนะครับ พัดลมทำงานนะครับ กระแส standby ตอนนี้จ่ายโหลดออกมาแล้วนะครับ ดึงที่ 7.5 7.6 แอมป์นะครับ 6 แอมป์ 300 กว่าวัตต์นะครับ ตอนนี้เวลาตี 4กับอีก 4 นาทีนะครับ ของวันที่ 13 ธันวาคมนะ ผมจะเปิดโหลดอีก 800 วัตต์นะครับ เปิดนะครับ ตอนนี้ดึงไปที่ 1,170 วัตต์นะครับ นี่นะครับโหลด ดู 23 แอมป์นะครับ ดูที่แคมป์นะครับ 25.33 จุดนี้นะครับ ไฟ DC ดึงกระแสที่ 25.2523 นะครับ พัดลมทำงานนะครับ ครอบไว้นะครับ เพื่อบังคับทิศทาง เดี๋ยวรอดูนะครับว่าความร้อนจะเกิดหรือเปล่านะครับ charger ยังไม่ได้ต่อนะครับ switching ตัวนี้จ่ายสบายๆเลยนะครับ ดึงกระแสครึ่งเดียวตอนนี้ โหลดอะไร 800 วัตต์นะครับ ก็คือเนี่ยนะครับ โหลดของผมเป็นเตาปิ้งขนมปังนะครับ มีขดลวดทั้งด้านบนและด้านล่าง หน้าหนาวเปิดแบบนี้สบายเลยนะครับ อุ่น เร่งสุดเลย เอาใช้ในการเทสเครื่องนะครับ ตี 4กับอีก 6 นาทีนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ แล้วก็จะเทสเครื่องนี้ทิ้งไว้นะครับ ดึงกระแสยาวๆแบบนี้นะครับ 23 แอมป์นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ ตอนนี้ก็เทสมายาวๆนะครับ ที่ 22 23 แอมป์นะครับ 1,130 วัตต์นิ่งๆนะครับ ดูเวลาก่อนนะครับ ตอนนี้เวลาตี 4:34 นาทีนะครับ ก็เทสมายาวๆนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตรวจเช็คความร้อนนิดนึง 43 นะครับ 41 43 49วัดทะลุแบบนี้ไม่น่าจะได้นะครับ วัดที่ซิงค์นะครับ 25 โอ้ เย็นๆนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร โหลดแค่นี้สบายๆนะครับ ไม่รู้ว่าวัดแบบนี้จะได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันเป็นพลาสติกนะครับ แต่เอาเป็นว่าสบายๆนะครับ ดึงโหลดที่ 20 กว่าแอมป์นะครับ 23 แอมป์ยาวๆ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ใช้ไป 28% ไฟจากแบต มี 53.2 โวลต์ครับ เอาละก็เรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่อง ตัวสีเงินดำนะครับ หรือว่าเทาดำ โค้ด 30049 นะครับ อันนี้เป็นของคุณธนภูมินะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็ประกอบบอร์ดนี้เข้าไปแล้วก็ charger นะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องนี้
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ก็ได้เวลาไปนอนแล้วนะครับ ฝากกันไว้ด้วยกับช่องช่างเอ๋ลำพูนนะครับ จะทำคลิปงานซ่อมไว้ช่องนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ค้นหาในช่อง YouTube ได้เลยนะครับว่าช่างเอ๋ลำพูนครับ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ